สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คุณทุกคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มา ต้มปลาค้อพี่น้อง สามตัวสี่ตัวเอามาเดี๋ยวก่อนอื่นครับเอาเครื่องปรุงลงไปก่อนหม้อฟดเลยเดี๋ยวนี้พูนะโอ้ยฟดลวงๆเลย มีข่ามีตะไคร้มีหอมแดงเอาลงไปโหลดพี่น้องคือเอียงเลยล่ะโอ้บนกระทะห่างได้นี่กระทะดีได้นี่เอาเอาเอา <laughs> มันอยู่ของมันดีๆก็ไปเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้บ่าวท้าวก็ได้ พูนะโอ้ยเสียงมันฟดเป้ปรุงด้วย ปลาแดกพี่น้อง เอาหม้อนี่มานำก่อน ให้พี่น้องเบิ่งพี่ บ่าวท้าวลงมือเองมานี่เอาบักกอกใส่น้ำนะครับเอาบักพริกใส่น้ำ อ่าแล้วก็เอาบักเขือใส่น้ำเดี๋ยวก่อนอื่นปรุงปลาแดกก่อนพี่น้อง โอ้ยพูดนะ เอาหงายไว้ไว้งุ่มมานี่ เอาปลาแดกลงไปพี่น้อง อื้อหือโอ้ เป็นตะเข้มในบ้านนี่
บ่เค็มบ่เค็ม
ปลาแดกบ่เข้มบ่ ปลาแดกบ่เข้มปลาแดกแนวใดเนาะบ่เข้ม เอาบักกอกลงไปพี่น้องคั่นน้ำให้มันนี่จักหน่อย ใส่ฮอดหมูแดงใส่ฮอดบักกอกพุ่นเด้ ใส่ละหมูแดงเอาหมูแดงมานี่
นี่อยู่คุ
อืม กระเตียน้อย พากันนั่ง อยู่โฮมแค่นะพี่น้องเทิงเฮ็ด เทิงหัวไปเอาตัวนี้ลงไปน้ำโลดพี่น้องให้มันสิเปรี้ยวๆใส่หมูแดงจักหน่อย ให้มันลอยหมูแดงจักหน่อย ใส่บักเขือลงไปนำเลยเอามาใส่ตำบักหุ่งพร้อมเอา หยิกเอาจังซี่เด้พี่น้อง บ่ได้ปาดเป็นนะ นี่ ใส่เรียบร้อยชูรสบาดนี่ลงไปเอาหยังใส่ก่อนก็ได้พี่น้อง โอ้ยโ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 ย บักพริก นี่ใส่เป็นหน่วยไปจังซี่ คันตำใส่มันสิเผ็ดแห้งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาแดกสุกแล้วบุล่ะ จังอันนั้นอีกเอาปลาให้น้ำเดือด จังจัดการเอาปลาลงมา ตำหุ่งบาดนี้พี่น้อง บ่าวท้าวจัดการเองได้อมื้อนี้ ใส่ไปโหลดบักพริก แนวมันเผ็ดใส่บักพริกใส่กระเทียมลงไปพี่น้อง เอาบักหุ่งลงน้ำจังหน่อย เอารับไว้เด้อตาไผตามัน พูนกำลังเตรียมของใส่อัน ผักด่างขมพี่น้อง ต้มปลาค้อสะเดาดิน
ดังก็ดังคักดังแน่พุ่นน่ะ
ด่างคักด่างแน่
ดังบักใหญ่ <laughs> มาเด็ดออกเอา
ด่างไง กระเตียน้อยเตรียมผักเตรียมหยังให้คกคือแล่นดีเถอะพริกก็ได้
หือ
แล่นเลาะอยู่
ก็ใส่แนวนัวแหน่ติ ใส่แนวนัวแหน่ติ
ใส่โอ้
มันขาดแนวนัว
ชูรส นี่ ล่มก็ล่มดีครับ โอ้ยฟงใส่ตา น้องสาวว่า ให้บ่าวท้าวเฮ็ดแนวกินยามใดชูรสนี่เบิดไวไวว่าซั่นห้วย คงซื้อมากินเนาะสิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ เอา ใส่ตัวนี้ลงไปพี่น้อง ปลาร้าปลาแดกใส่ลงไปนัวๆนี่ บากนาวบีบจวดพี่น้องเอ้ย บีบมะนาว หูมะนาวหลายแท้ ใส่บักกอกพร้อมบัดนี้ สูตรเด้ว่าติสูตรหยิก บ่ใส่มีดหยิกเอาโลด พ่อค้ารุ่นนี้ ให้มันได้กลิ่นหอมๆอันนี้ก็สิบ่นี่เด้พี่น้อง มะเขือเขือเอาลงไปเฮ็ดจั่งซี้ตัวพี่น้อง อ่ามาเบิ่งดู นี่ เอาสากเน้นๆเอา แตกเปาะโลดตัว สูตรใดวะ
เนียง
<laughs> เนียงสูตรเนียง นั่นเด้พี่น้อง ในมันก็แตกจอกออกมา อืม เอามาเบิ่งดูบาดนี้เห็นบ่ นี่ เนี่ยเอา เอาบักหุ่งลงไปบาดนี้พี่น้อง ห่วยน้ำเดือดเลยเด้นี่โอ้ย ในระหว่างทาพี่น้อง เอาเพิ่นนี่ลงไปบาดนี้ ฟืด อุ้ย คักหลาย ขออนุญาตเอาซ้อนนี่แหละคนก่อน
อันนี้ลงเลย
อิหยังนี่หากผักชี
หาหัวหอม
หากผักหอม เพิ่นว่าบ่ให้คนเด้เนาะ ปิดฝาไว้ นี่มา หันมาทางตำหุงบ่าวท้าวบาดนี้ โคกอิหยังคือหัวสั่นหัวขอนอยู่แท้ พูน ว่ามันเสียงโป่งงัวเข้าสวนโป้งโป้งโป้ง โอ้พูนน่ะ เอาแบบนี้พี่น้องเบิ่งพูนน่ะ เอา อืม หอมมะกอก อืมคักคัก
แซ่บบ่ล่ะ
หวานนัวอยู่ ใส่นัวก่อน พูดแล้ว เยอะ โอ้คือเผ็ดจวดเลยวะเอ้าเรียบร้อย ตำหุ่ง เรียบร้อยครับพี่น้องพี่ จังหน่อยเอาตัวนี้ลงมาเอาลงโหลดละ
สุกแล้วบ่
โอ้ยเอาบ่ทันฝดอยู่โอ้ยกินปลาดิบจังเลย <laughs> เบาดาว อืมเอาเบานัวหัวมวนถาเนาะพี่น้อง มื้อนี้อยู่ใต้ห่มแค่ ข้างกระต๊อบ น้องสาวก็มานะครับแต่ว่าบ่าวท้าวจัดการเองนะให้ร้านไทยให้ ฝีมือร้านไทยนี่คลิปที่สามครับพี่น้อง มี มื้อก่อนเฮ็ดหยัง ก่อนหน้านั้นเฮ็ดหยังก้อยบักหอยอ่ามื้อวานนี้เฮ็ด <coughs> ก้อยปลานะครับมามื้อนี้ต้มปลาห่วยคือวนเวียนอยู่กับปลาเด้อบาด <laughs> ได้ปลาค่อมาพี่น้องได้ปลาค่อมากินใส่ปลาค่อล่ะครับมื้อนี้บ่าวท้าวช่วงนี้มันนั่นมันแดดเนาะตากแดดตากหยังก็บ่ว่าแดดซื่อๆเด้พี่น้องแดดร้อน
เมนูปลา
<laughs> แดดร้อนบ้านใดแดดหนาว <laughs> มันบ่หนาวมันบ่ลมนะครับ
เขาว่าต้มปลานี่ผู้เฮ็ดกินหัวผู้คั่วกินไส้เดะ
ฟืน ผู้เฮ็ดกินหัวผู้คั่วกินไส้
เออผู้คั่วเดะสิได้กินไส้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แน่บัดผู้ไทยเด้ซั่นกินหยังบาดนี่
โอ๊ยได้กินก้างบ่
ได้กินก้างผู้ไทยได้กินก้าง <laughs> มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องโอ้ใช่เลยอืมอันนี้จักหน่อยเออเออเออหมูแดงกันงอนอืมโอ้พี่น้องเอาขึ้นมาจักหน่อยอืมใส่ซีมึงต้มก่อนอืมเอาตัวนี้ใส่อีกก่อนลงไปเอาลงไปเอาหัว <laughs> คือบนหัว <laughs> ใส่ลงไปเบิดติเบิ่งก่อนนะผักขึ้นใส่ลงไปเลยพี่น้องกับผักด่างขมนี่นี่นี่ใส่ลงไปให้มันเทิงส้มเทิงขมให้มันอำลำเข้ากันเอาปิดฝาไว้จักหน่อยนี่ละเอาหันหน้ามาทางบ่าวท้าวบานนี่ไปจักหน่อยถ่ายจะข้าวประมาณสักให้มันฟดจักหน่อยนะครับพี่น้องให้ผักมันยุบให้ปลามันสุกก่อนอ่าปลาค้อซ้ำนี่กำลังพอดีนะครับเดี๋ยวจังไปแซ่บๆนำบ่าวท้าวพี่น้องมาพี่น้องมาเรียบร้อยแล้วต้มปลาค้อสะเดาดินยังฮ้อนๆอยู่พี่น้องถ่ายวิธีเฮ็ดแล้วล่มบาดนี้เอาตักใส่ถาดมาตำบักหุ่งกับปะสินัวๆสิแซ่บๆพี่น้องเอาผักกับผักแกล้มบ่มีหลายพี่น้องมื้อนี้มีผักชีหอมชีแล้วก็ผักชีผักบัวแล้วก็ผักชีสร้างเอามามันสิเย็นก่อนสดฮ้อนๆใต้ห่มม่วงนี่ล่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อสู่หม่องสู่บ่อนลงมือเองจัดเอง <laughs> อู้ยพุ่นน่ะอืมแข็งมันลมวีวีมาบัดนี้อืมยังอุ่นๆอยู่อืมนี่ละ อืมลองพอดีครับ เอ้า แม่งอิหยังคือแมงมี เอ้ย แซ่บคักพี่น้อง แซ่บจวด ช่วงนี้เมนูปลา มื้อวานก้อยปลา ผักดังขมข้าวเดียวมึง มันยุบใส่เลย โอ้อำลำดีครับ เปรี้ยวบักกอก ขมสะเดาดิน แนวเลย <laughs> โอ้มื้อนี้คือจังสร้างลมมาจังไดบาดนี้ ลมหิวหิวมาเลยพี่น้องบาดนี้ เอาอย่ามัน ลมก็ไปตามเรื่อง อืม ดอกบักม่วงโลนบัดนี้ นี่มันคักพี่น้อง ใส่มัน บักกอกเฮ็ดปางจางอยู่บัดนี้ สดยังอุ่นๆร้อนๆคักหลาย เป็นหยังแหละแต่ว่ากินลงไป คือมารัดกันโลดฮะ โอ้ จวดสุดยอดคักเอ้า บ่เบิดคักดอกพี่น้องมันติดอันน้ำอันจังซี่ล่ะ สดน้ำต้มปลาค้อเข้าไปบะเข้าท่าครับพี่น้อง เอา เรียบร้อย เรียบร้อยถือว่าเรียบร้อย ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกหม่องทุกบ่อนเนาะที่ ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ปลาคือเอามื้อวานกับปลา นะครับเอามาฝากพี่ต่อน้องมื้อนี้ต้มปลาค้อสะเดาดินนะครับใส่กับตำบักหุ่ง แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บจวดเอาขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะคลิปนี้ฝากพี่น้องคือเก่านะครับมักอะไรถือใจกันแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ